สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้ ไม่ได้มาเจอกันตอนเช้าเนาะมาเจอกันตอนเย็นด้วยนะครับ ก็ มีข่าวล่าสุดนะครับ ตอนนี้โทมัสทูเคิลเนี่ยถูกปลดออกจากกุนซือเชลซีแล้วนะครับผมแล้วกุนซือคนต่อไปจะเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะก่อนจะไปเริ่มนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่ากดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไปกันแบบเร็วๆ โอเค เมื่อประมาณ 4-5 โมงนะครับ บ้านเราก็เชลซีนะครับ ประกาศผ่านเว็บไซต์เนาะ จริงๆ ทุกช่องทางของโซเชียลทั้งหมดด้วยก็ประกาศว่าโทมัสทูเคิลเนี่ย พ้นหน้าที่จากกุนซือเชลซีแล้วเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่อยู่กับทีมมาประมาณ 589 วันนะครับ ก็ ชนะ1ลงเล่นเมื่อวานเนี่ยพาทีมลงเล่น 100 นัดนะครับผมก็ชนะทั้งหมด61 นัดนะครับ เสมอ 19 แพ้ 18นะได้ทั้งหมด 3 ถ้วยนะครับผมก็แชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วก็ซูเปอร์คัพแล้วก็คัพเวิลด์คัพนะครับ ผม recap ผลงานแบบสั้นๆนะก็เขาบอกว่า ใน 350 วันเนี่ยในประวัติศาสตร์ของสโมสรเนี่ยไม่เคยมีผู้จัดการทีมคนไหนที่พาเข้าชิงได้ทั้งแชมเปี้ยนลีก FA คัพแล้วก็ ลีกคัพนะครับผมทูเคิลเป็นคนแรกของประวัติศาสตร์สโมสรยังไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนนะครับ การจากกันเนี่ยก็เชลซีก็จะ ต้องจ่ายค่าชดเชยให้ทูเคิลที่ประมาณ 15 ล้านปอนด์นะครับหลังจากที่ถูกปลดไปเนาะก็ มีคำถามมากมายนะครับทั้งตัวผมเองไม่คิดเลยนะเอาจริงๆไม่คิดเลยว่า จะมีการปลดเกิดขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่า หลังจากที่ บอร์ดเนาะโบลี่เนี่ย หนุนทูเคิลเต็มที่นะจ่ายเงินไปกว่า300ล้านปอนด์ ใครจะไปคิดว่าจะถูกปลดถูกไหมครับคิดว่านี่คือการสร้าง ทีมระยะยาวแน่นอนเพราะว่า list ต่างๆเนี่ยเป็นของทูเคิลหมดเลยนะไหนจะโอบา ไหนจะ โฟฟาน่าที่อยากได้เนี่ยลองคิดดูถ้าไม่ใช่ทูเคิล ป่านนี้น่าจะไปเอากุนไปจบที่กุนเด้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ เขาบอกว่า มีการวางแผนจะปลดเนี่ย ก็คือ เริ่มคิดบอร์ดเริ่มคิดเนี่ยตั้งแต่เกมที่แพ้ pre-season กับอาร์เซนอล 4-0 นะครับก็เลย มีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเขาบอกว่าการปลดเนี่ย เขาปลดทูเคิลเมื่อเช้าเนาะ ก็ แต่เขาบอกว่าไม่ใช่เหตุผลที่แพ้ซาเกร็บเมื่อวาน 1-0 เนาะแต่เขาบอกว่ามันมีความรู้สึกจากบอร์ดนะว่าทูเคิลเนี่ยจะอยู่กับทีมได้ระยะยาวหรือเปล่านะครับ มันฟังแล้วมันก็ขัดเนอะแบบเอ้าแล้วแบบ ถ้าไม่คิดว่าเขาจะอยู่ยาวเนี่ยทำไมไปทุ่มให้เขาขนาดนั้นแล้ว อันเนี้ยหลังจากผ่านไปประมาณแบบเกือบ2เดือนนะหลังจากซีซั่นเปิดอย่างเงี้ย มันสมมติต่อให้เป็นผู้จัดการทีมคนไหนก็ตามเข้ามาอย่างเงี้ย เครื่องมือ material อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ของเขาอะแล้วเขาจะต้องใช้เวลาจับแบบปรับจูนอะไรแค่ไหนอะไรเงี้ยอย่างน้อยซากาเลียเนี่ยเอามาเนี่ยทูเคิลก็น่าจะเป็นคน list มานะยังไม่ได้ลงเลยนะครับแล้วอย่างเงี้ย มันจะไปในทิศทางไหนเนาะกลายเป็นว่า pre-season ของเชลซีเนี่ยมันอาจต้องยาวไปอีกหลังจากที่ผมบอกเมื่อวานว่า ทั้งโอบาแล้วก็ซากาเลียเนี่ยยังไม่ได้ pre-season กับเชลซีเลยนะช่วงการลงพวกนี้อาจจะเป็นการ pre-season กับเชลซีก็ได้แต่กลายเป็นว่าถ้ามุมีกุนซือใหม่เข้ามาเชลซีต้องมาลองทีมอีก นะครับก็ น่าสนใจว่า ปลดแล้วเนี่ยมันจะปลด ทูเคิลเนี่ยถูกปลดไปแล้วมันจะเหมือนกับยุคเสี่ยหมีหรือเปล่าที่ปลดแล้วดีขึ้นถ้าปลดแล้วแย่ลงนี่ เละตุ้มเป๊ะเลยนะฮะถูกไหม โอเค แล้วมีเขาบอกว่า มันมีการเรื่องของมีคำถามมีเกิดขึ้นคำถามเนาะประมาณ 2-3 ข้อนะเรื่องของแบบจะคุมทีมได้ระยะยาวไหมแล้วก็เขาบอกว่ามีเสียงจากนักเตะบางคนที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมไม่ได้ถูกเลือกอย่างเช่นเคสของเมนดี้เมนดี้ยังผลงานไม่ดีแล้วทำไมเกป้าไม่ได้ลงสักทีเนาะหลังจากที่ผิดพลาดบ่อยๆบางกระแสก็บอกว่าดีลของโรนัลโดเนี่ย ก็มีผลต่อการตัดสินใจของบอร์ดด้วยเพราะทูเคิลไม่เอาแต่บอร์ดเนี่ยอยากได้เพราะว่ามองว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์แล้วก็เป็นการดึง big deal มาแล้วก็นักเตะระดับโลกเนี่ยมาอยู่ในทีมเนาะก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนก็เป็นส่วนที่ทำให้ ทูเคิลเนี่ยถูกปลดไปนะครับเรื่องของทิศทางในการทำทีมเนาะแล้วก็เขาบอกมีความไม่ลงรอยกันบางอย่างระหว่างทูเคิลกับโบลี่ ก็ ถามว่ารู้สึกยังไงตอนที่เฮ้ยปลดจริงหรือเปล่า แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เร็วไปหรือเปล่านะทีมยังไม่ได้ลองแบบ ทูเคิลยังไม่ได้ลองใช้งานทีมของตัวเองแบบจริงจังแบบลงตัวแบบจริงจังเลยอะเนาะ ก็ น่าคิดถ้าสมมุติว่ามันดีขึ้นก็โอเคนะแต่ถ้าสมมติมันแย่ลงเนี่ย ก็กลายเป็นว่าถอยหลังเข้าคลองอีกนะครับ ทีนี้ทูเคิลผ่านไปนะ ใครจะเข้ามาเป็นเต็งหนึ่งนะตอนนี้เต็งหนึ่งก็คือที่เข้ามาคุมแทนก็คือเกรแฮมพอตเตอร์นะครับที่คุม ไบรตันนะครับอยู่ตอนนี้ก็กุนซือชาวอังกฤษนะครับผมก็เขาบอกว่า มีทิศทางที่ดีนะครับตอนนี้เนี่ยณตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้มีการเปิดโต๊ะพูดคุยกันแล้วเชลซีเนี่ยได้ขออนุญาตไบรตันในการพูดคุยในการเปิดการเจรจากับ กับพอตเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับผมโดยจะเชลซีเนี่ยจะเสนอค่าเหนื่อยให้อยู่ที่ประมาณ10ล้านปอนด์นะครับต่อปีนะจากของเดิมที่ได้อยู่ 1.5 ล้านต่อปีนะครับ โอเคแล้วตอนนี้เนี่ยไบรตันเนี่ยอนุญาตแล้วด้วยเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าค่ายกเลิกสัญญาเนี่ยที่เชลซีจะจ่ายให้ไบรตันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ16ล้านปอนด์นะครับ ก็กลายเป็นว่าเหมือนจะมีทิศทางที่ดีเหมือนจะมีแบบเขาเรียกนะมีการคุยในเชิงบวกเนาะ ก็ เดี๋ยวมาลองดูกันส่วนที่อยู่ใน list นะครับผมก็จะมีนอกจากพอตเตอร์มีใครมีพอสนะครับผม โปเชติโน่เนาะแล้วก็มีซีดานอยู่ด้วยนะครับผมแต่เขาคิดว่าซีดานเนี่ยไม่น่าเกิดขึ้นนะซีดานนี่น่า จะอยากคุมฝรั่งเศสหรืออยากจะคุมทีมในฝรั่งเศสมากกว่านะ ก็ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นใครจะเป็นพอตเตอร์หรือเปล่าเนาะแต่ ที่น่าสนใจก็คือ มีคนนี้ครับ เทอร์รี่นะ บอกว่า มีการทวิตบอกว่าเอ้ย แบบ พอตเตอร์ดีแค่ไหนหรออย่างเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยผมชอบวิธีการเล่นของพอตเตอร์มากเลยนะชอบวิธีการเล่นของไบรตันมากเลยแล้วก็ เป็น manager เป็นผู้จัดการทีมอายุน้อยที่น่าสนใจนะแล้วก็เขาบอกว่า ติ๊กถูกทุกข้อเลยแบบเขาให้ผ่านเกณฑ์เลยนะครับก็ เชล เขาเรียกอะไรนะเทอร์รี่มาแบบนี้นะตำนานของสโมสรมาแบบนี้ก็ แล้วบวกกับทิศทางไปในเชิงบวกอีกนะตอนนี้ บ่อนพนันถูกกฎหมายอ่ะในอังกฤษก็ให้แบบรับแทงเนี่ยให้พอตเตอร์ที่1-1เลยนะก็ คือแทงเราไม่ได้กำไรอ่ะแทงแล้วก็ได้แบบยังไงก็ น่าเขาบอกว่าทิศทางน่าจะมาดีเหมือนกันนะ ก็ อ่ะลองดูเนาะลองดูก็สั้นๆประมาณนี้แล้วเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมหรือว่าคืนนี้จะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกเนี่ยเดี๋ยวผมสรุปรวบรวมไปสรุปข่าวตอนเช้าให้อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่ากดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะอันนี้ผมรวบมาให้สั้นๆเผื่อเอาไปคุยกับเพื่อนๆได้นะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ